Asian Beauty.
사랑해요.
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ Asian More Beauty นะครับ
ค่ะ และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก Managing Director จาก Kongju Laboratory นะคะ คุณปวีกรวงศ์วานิชยานุกุล สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับพี่หนึ่งสวัสดีครับน้องบอสสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ับ ครับ
สวัสดีครับ
พี่ฮ่องเต้ของเรานั่นเองอาทิตย์ที่แล้วมาแล้วทีหนึ่ง
ใช่แล้ว
เปลี่ยนไปไหม
นะครับ นิดนึงขาวขึ้น <laughs>
ไม่มันเป็นเรื่องปกติแหมคนเรามันที่มีต้องมี
มีออร่า
ออร่าออก
การพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเมื่อเมื่อกี้เห็นนั่งคุยกันเรื่องปาก
ใช่ไหม ริม
ค่ะ
แล้วเราปากอย่างเงี้ยทำไงบ้างทำไง
ฝีปาก
เป๊ะแล
ไปแล้วไป้แล้วไป
ว
เป๊ะแล้วเหรอเป๊ะเละป่ะ
แล้วข้างบน ไม่ข้างบนข้างบนเล็กกว่าข้างล่างไปแล้ว
เป๊ะแล้ว
ได้อยู่ใช่
ไปแล้ว
ได้รูปได้
ไหม
ได้อยู่แต่ถ้าพี่อยากรู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวคุณรอคุยกับน้อง
ได้ได้รูป
อืม
วีต้า
ใช่
น้องวีต้า
โอเค
น้องวีต้าจะ
ในช่วงถัด
ได้
รู้
ไป
ได้ได้เดี๋ยว
จะรู้ดีกว่าพวก
จะได้รู้ว่าจะเติม
นั่งรอดูนะยังไม่
เรา
อะไรยังไงนั่งรอดูนั่งรอดูก่อนนะคะอ่ะแล้ววันนี้ทางพี่ฮ่องเต้มีอะไรมาแนะนำเอ่ย
กลับนะ โอเค วันนี้ก็มี product มาแนะนำเหมือนเดิม วันนี้จะมาชี้ช่องทางว่าการประกอบธุรกิจจะ
ครับ
อือหือ
ทำยังไง คือสภาพสังคมปัจจุบันเนาะทุกคนก็ก็ต่างที่จะต้องแบบทำงาน
สมัยนี้อยากรวยเป็นลูกจ้างไม่
อืม
ใช
รวยหรอก่ต้องเป็น
อืม
เป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ไหวแล้ว
ธุรกิจต้องถูกต้องมีเจ้าของต้องเป็นเจ้าของธุรกิจต้องเป็นนายตัวเอง
ต้องเป็นเจ้าของกิจการ อืม
ถึงจะรวย
คือคือทุกทุกวันนี้ถ้าเราจะเลือกทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งความมั่นคงของธุรกิจเนาะ
ถูกต้อง
เขาเป็นใครอะไรยังไงทำแล้วมันจะ success จะผสมความสำเร็จไหมมี
ใช
ใช่
backup ไห่มคอยช่วยเหลือเราหลังจากการที่เราไปจอยธุรกิจหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืม ถูกต้อง
วันนี้ก็จะกลับมาเล่าให้ฟังกันอีกรอบนึงว่าเอ่อการที่จะมาจอยธุรกิจกับ Kongju Laboratory เนี่ยมันมีขั้นตอนและวิธีการยังไง แล้วข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงอะเนาะ
ค่ะ อือหือ
ครับ
ก็คือว่าเอ่อต้องขอขอบคุณรายการ Asian Beauty นะครับ หลังจากที่รายการได้ออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ feedback ที่
feedback ดี
ล้นหลามมาก feedback
ได้รับ
มาก
ดีมาก ตอนแรกเรากะจะรับตัวแทนแค่แค่ไม่ถึงเราตั้งเป้าไว้ที่ สามสิบตัวแทนทั้งประเทศใช่
สามสิบใช่ไหม
ค่ะ
ตัวแทนที่เป็นเปิดบูธแต่ว่ามีกระแส request มาเยอะมากว่าต้องการที่แบบเป็นตัวแทนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดีใจด้วย
เนี่ยเท่าที่ผมฟังเท่าที่ผมฟังฟังทางเซลล์เขาคุยกันข้างหลังไมค์เนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าเออสามารถคืนทุนได้ภายในไม่ถึงเดือน
ไม่กี่เดือน
อืม
ไม่ถึงเดือนด้วยเขาบอกไม่ถึงเดือนเขาแตกเขาแตกให้ผมดูเลยนะว่าทำยังไง
จริงๆแล้วถ้าแบบมัน success ถ้ามัน success จริงๆตามรูปแบบตามแผนธุรกิจที่เราเราวางไว้
อือหือ
อืม
นะคืนทุนแค่เดือนเดียวอย่างมากก็สองเดือน
อื
ครับ
ม
แต่ว่ายังไม่ได้จริงๆเลยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
โอ้ยอย่างนี้น่าสนใจมาก
รูปแบบโมเดลของธุรกิจน่าสนใจมากแต่ว่ารายละเอียดนะครับเราผมไม่ขอพูดถึงในรายการแล้วกันเนาะใครสนใจก็ติดต่อ
อืม
ครับ
มามาทางเราแล้วกัน
ครับ แต่เดี๋ยวจะแนะนำให้ฟังคร่าวๆเนาะว่าอะไรยังไง
นะครับ ใช่แล้วเราจะแนะนำคร่าวๆ
คร่าวๆสำหรับสำหรับ
แต่แต่ของ Kongju Laboratory เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าตอนนี้ธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจคือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่ไม่สวยอยากสวย
ว่าเออจะต้องทำอะไรยังไง
อืม
คนที่สวยแล้วอยากอะไรรู้ไหม
อยากสวยมากขึ้น
อยากสวยมากขึ้นคนที่สวยมากขึ้นแล้วอยากทำให้อะไรอยากทำให้
ความสวยไม่มีวันสิ้นสุด
เทพ
สวยยืนยง
<laughs> สวยขั้นเทพอะไรประมาณนั้น
ดังนั้นเนี่ยธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ย is never die
อ่
อืม
is never die
า
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งผลิตของผลิตภัณฑ์ของเราอะนะครับมันมีจุดแข็ง
ครับ
ที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นๆหนึ่งก็คือของเราเนี่ยมันชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับมันมาจาก
ครับ
Kongju Clinic นั่นเองซึ่งซึ่งถ้าถามว่าผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนแค่ได้ยินชื่อแค่มีคลินิก
อื ม มีคลินิก
อืมอยู่มันก็อย่างน้อยๆอะเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรที่ลูกค้ากังวลว่าใช้แล้วจะเกิดอะไร feedback กลับมาหรือเปล่าเอฟเฟกอะไรกลับมาหรือเปล่าตรงเนี้ยมันมันคลายปมออกไปได้หมดเลยไง
อือฮึ ค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้อย่างถ้าเกิดแบบผู้ชมที่ไม่ได้ดูเทป
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราลองเท้าความนิดนึงได้ไหมคะ
อืม โอเคเดี๋ยวจะบอกแล้วกันนะครับเอาใหม่เลยแล้วกันว่า Kongju Laboratory มาจากไหน
ดีครับดี
อือ
ครับผม
นะครับ Kongju Laboratory นะครับเกิดจากการร่วมมือของสองบริษัทนะครับนั่นก็คือบริษัท
ฮึ
Kongju Clinic นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปรับรูปหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้อง
ค่ะ ไม่ต้อง
อื
ศัลยกรรม
ศัลยกรรม
นะครับอยู่ที่รัชดา
ม
อืม
นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับต้น
ประสบความสำเร็จ
เป็นอันดับต้นๆที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้
ๆเลยทีเดียว ใช่ครับจับมือร่วมมือกันกับอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัท Skin Tech Inter Product
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องสำอางนะครับ
ค่ะ
ครับ
ให้กับ หลายๆแบรนด์นะครับรวมถึงส่งออกไปที่ต่าง
ครับ
อ
ประเทศด้วยนะครั
ส่ง
ืม
บ
ไปที่ไหนมั้งครับเนี่ยต่างประเทศ
ตลาดใหญ่ๆเลยก็คืออยู่ที่เมืองไทยนะครับแล้วก็อีกประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ส่งออกไปทางยุโรปนะครับทาง
ทางยุโรปเลย
ทางยุโรป
ยุโรปเลยด้วย
ยุโรป
คิด
อืม
เนี่ยมาตรฐานเขาสูงมากเลยนะ
ใช่มาตรฐานสูงมากกว่าที่
กว่าที่แบบผลิตลงผลิตภัณฑ์เนี่ยจะส่งออกไปที่ยุโรปได้เนี่ย
ไม่ใช่โรงงานกะโหลกกะลาไก่กาอาราเล่อยู่ๆผลิตออกไปแล้ว
อ่า
ถูก
ส่งไปขายได้มันต้องได้รับการตรวจสอบว่าโรงงานผ่าน
ถูกถูก
จี เอ็ม พี หรือเปล่าได้รับมาตรฐานหรือเปล่า
อืม ผ่าน เอฟดี
พอ
เอ ไหมอะไรไหม่
ใช
ครับ
ใช่ครับแต่ละประเทศเขาก็จะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยไป regis ในแต่ละประเทศแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือ จี เอ็ม พี นะครับ
ใช
อื่ม
ของโรงงานเองว่าโรงงานมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้คือโรงงานที่ผ่าน จี เอ็ม พี ทุกอย่างได้รับหมดแล้ว
ใช่เรียบร้อยหมดแล้วครับเรียบร้อยมาตั้งนานแล้วด้ว
อื
โอ
ยไม่ใช่เพิ่งได้นะครับเพราะฉะ
ม
้งั้นดีมาก
นั้นนี่คือทำให้จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ Kongju Laboratory นะครับ
ครับ
มันมีความ strong นะครับมันขายตัวของมันเองได้เพราะว่ามันไขไขปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์สิ่งที่ค้างคาใจกับผู้บริโภค
ค่ะ
อืม
หนึ่งก็คือสินค้ามีความปลอดภัยมากน้อย
อืม
ครับ
แค่ไหนใช้ไปแล้วจะเกิดอันตรายหรือเปล่าและคุณภาพของสินค้าเป็นยังไง
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกอย่างนะครับ วัตถุดิบ raw material ทุกอย่างนำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมดไม่ใช่ว่าผลิต ผลิตภัณฑ์ไม่ใช่ว่า raw material ในเมืองไทยหรือประเทศในแถบเอเชียมันไม่ดีไม่มีคุณภาพนะครับแต่ว่ามันถ้าเทียบกับต่าง
ค่ะ
ต่างประเทศ
ประเทศโดยเฉพาะในแถบยุโรปโดยเฉพาะในแถบประเทศเมดิเตอร์เรเนียนแล้ว
อ่าฮะ
มันเทียบกันไม่ติดเลย
เพราะว่าเหมือนแบบบรรยากาศอุณหภูมิอะไรต่างๆสภาพแวดล้อมเขาดีกว่าเนาะ
คือคือประเทศในแถบเอเชียเราโดยส่วนมากโดยเฉพาะประเทศไทยเอาง่ายๆประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่เป็น
ร้อนชื้น
เอ่อเป็นประเทศอุตสาหกรรมเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเพราะฉะนั้น
อื ม
โรงงานก็เยอะ
อืม
นะครับ
มลภาวะก็เยอะ
ใช่มลภาวะก็เยอะเวลาจะปลูกพืชพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะมาเอ่อประกอบเป็นเครื่องปรุงในการทำครีมทำ
ก็เยอะ ครีมครับเครื่องสำอาง
อะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันคุณภาพมันด้อยไงแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยประเทศที่เขาเจริญแล้วพัฒนาแล้วเขาจะมีการแบ่งโซนว่าโซนเนี้ย
อืม ส่วนอุตสาหกรรม
ศูนย์อุตสาหกรรมโซนนี้สำหรับที่พักอาศัยโซนนี้สำหรับทำฟาร์มทำอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเออโซนนี้โซนที่พักอาศัย อันนี้จะส่วนโซนที่เหลือนี่จะต้องเก็บไว้เป็นแบบอนุรักษ์ของธรรมชาติของเขา
อืม ใช่ อย่างเช่นตัวอย่างเอ่อนมผึ้งเนาะที่อยู่
ใช่
ค่ะ
ในรายการที่รายการขายอยู่ใช่ไหม
ใช่ เลยอะไรอะไรตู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 จากเมืองตูตูอะไรสักอย่าง
คือคือต้องบอกก่อนอย่างอย่างผึ้งเนี่ย เออนั่นแหละ
จำได้แต่ตุงๆเนี่ยนะ
ตูลงตูลงตูลงเมืองตูลง
อย่างอย่างอย่างนมผึ้งเนี่ยไม่ใช่ว่าผึ้งเอ่อไก่กาอาราเล่อะไรก็จะเอานมมาจากมันได้
ก็เป็นนาง นางพญ
ครับ
ก็คือผึ้งมันต้องบิน
า
ใช
หาอาหารหาเกสรดอกไม้นะครับป่ามันกว้างใช่ไหมมันบินละทีนึงห้าสิบหกสิบเอเคอร์ถูกปะกว่าที่จะหาเกสรดอกไม้ที่แบบมาจากธรรมชาติจริงๆกว่าที่จะกลับมาที่รังกว่าที่จะมันจะแบบโกระบวนการมากมายคือในเมื่ออาหารไม่ดี
่ ต้อง
ผลผลิตที่ออกมาก็
ก็ไม่
ก็ไม่
ไม่ดี
ดี
ดี
ใช่ เพราะฉะนั้น
you are what you eat นั่นแหละ
ใช่เพราะฉะนั้นแหล่งที่มาของ raw material ต่างๆเนี่ยสำคัญมาก
อืม
ในการคัดสรรนะครับเอ่อแล้วก็อย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ของ Kongju มีอยู่ตัวหนึ่งนะเอ่อที่มันแบบว่าใช้แล้วเห็นผลมากเห็นผลชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือตัวเอ่อ
ค่ะ
Discover Skin Discover Skin เอ่อ Serum นะครับตัวนี้เนี่ยอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมีแพลงก์ตอนจากขั้วโลกเหนือ
ครับ
อืมไปเอายังไงคะเนี่ย
ไปเอามายังไง
ใช้สกูบ้าดำน้ำลงไปเอา
อีท่าไหนคนหา
ต้องให้หมีหมีขั้วโลก
นะครับ
คนหานี่ก็
ว่ายไป
มีมี
แบบอือ
หรือเปล่า
โอลิโกเปปไทด์
หือ โอ้โห
ถามว่าโอลิโกเปปไทด์คืออะไรบางผมพูดไปบางคนอาจจะอาจจะยังไม่เข้าใจว่าโอลิโกเปปไทด์คืออะไร
เออ เนาะ นั่งดูคนทางบ้านนั่งดูเอ๊ะอะไรเหรอ
ครับ
คือโอลิโกเปปไทด์เนี่ยเป็นสารเรียกเรียกเนื้อ
พูดอะไรกัน
สมมติว่าเราเป็นแผลหลุมสิวอย่างเงี้ยครับถ้าเราทาตัวโอลิโกืเปปไทด์เข้าไปมันจะช่วย
อ ม
มันก็จะทั้งเต็ม
ในการแบ่งเซลล์
จริงเหรอ
ใช่มันเป็นการ fill up filler
อ๋อ
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
เป็นการ fill up ผิวหรือ fill up แผลที่มันเกิดขึ้นใช่ทำให้แผลมันหายได้ง่ายขึ้น
เติมเต็มหลุม ให้มันตื้นขึ้นอ
ใช่
อ
นั่นแหละคืรับ
ืมดีจริงๆดี
ม
อืม
จริงๆอ่ะแล้วคราวนี้เนี่ยในส่วนของธุรกิจเนี่ยนะครับตอนนี้ผมอยากสอบถามนิดนึงว่ากองจูแลบอราทอรี่เนี่ยจับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน
กลุ่มลูกค้าตอนนี้เรา open
ครับ
เรามีด้วยความที่เรามีโรงงานผลิตของเราเองนะครับเพราะฉะนั้น product ของเราเนี่ยมีความวาไรตี้มาก
ครับ
ผลิตสำหรับตั้งแต่วัยแรกสาวนะครับวัยทำงานจนถึงวัยผู้ใหญ่
มองหน้าพี่เชื่อไว้แรกสาว
จนถึงวัยผู้ใหญ่ <laughs> นะ
ใช่ไปแรกสาวเมื่อกี้แอบมองบอสเบาๆ
คือคือแต่ละวัย บอส บางทีก็เข้าตัวเกิน
อันนะอันนะอะต่อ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 
<laughs> ขำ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 อ้าว
ก็คือ product เราเนี่ยมีตั้งแต่กลุ่ม whitening สำหรับ
ครับ
เอ่อแหมคนไทยเอเชียก็ต้องการผิวขาวอย่าง
เนี่ยคนไทยก็ชอบแม้กระทั่งเกาหลีเองก็ยังต้อง
อย่างเทปก่อน
นี่ก็
ขาว
เทป
ขาว
เห็นไหม
ก่อนอาทิตย์ที่แล้วพี่ยัง
ขาวไว้ก่อน
ดูหมองๆกว่านี้ใช่ไหมพอมาวิกนี้ก็ดูสดใสขึ้น
ใช่ ดูสดใสดูขาว bright bright
เอ อดูโอเค
ไบรท์ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีออร่าออ
มีออร่า
เออ
ร่า
สว่างไสว
นั่นแหละ อีกกลุ่มหนึ่งก็สำหรับคนที่อายุขึ้นมาหน่อยนะครับ ปัญหาของแต่ละกลุ่มแต่ละวัยมันก็จะไม่เหมือนกัน
ต่างกัน
นะครับ
ครับ
ไป
กลุ่มที่อายุขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นในเรื่องของ fine line ริ้วรอยต่างๆความหย่อนคล้อยของใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ โอเคแล้วคราวนี้รูปแบบในการทำธุรกิจมีกี่รูปแบบครับเนี่ย
จริงๆแล้วรูปแบบในการทำธุรกิจของเราเอ่อก็มีรูปแบบนี้แหละ แต่ว่าในการที่เราสมัครตัวแทนเข้ามาจอยธุรกิจกับเราเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสี่
ค่ะ
สี่ประเภท
ครับ
อือหือ
ใหญ่ๆประเภทแรกก็คือประเภทซื้อมาขายไป
อืม
นะครับเป็นตัวแทนโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นฟรีแลน
หรือแบบเป็นฟรีแลนซ์ปะ
อื
ซ์ก็คือมาติดต่อเราแล้วก็รับสินค้าไป
ม
อ
volume อาจจะมาก
ซื้อืมาขาย
ม
อาจจะน้อยก็แล้วแต่นะครับ
ไป อืม
ประเภทที่สองคือประเภทที่มีร้านค้าอยู่แล้ว ต้องการสินนำสินค้าของเราไปจอย
อือหือ
นะครับร่วมกับร้านวางคู่กับ product ที่มีอยู่แล้วในร้านค้า
อย่างเป็นร้านขายยาอะไรอย่างนี้ได้
เหมือนอย่าง
ใช่
ไหมคะ
เหมือนอย่างพี่หนึ่งเปิดแบบ
ร้านขายยาคงเหมาะไหม
shop ขายเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคิดว่ามันเหมาะก็ได้นะ
เหมือนพี่หนึ่งเปิด shop ขายเครื่องสำอางอยู่พี่หนึ่งก็เอาของ
อ่าฮะอ่าฮะ
Kongju เขาไปขายได้นะ
อืม
เพราะบางร้านเขาก็จะมีทุกอย่าง
ใช่
มีหลายๆอย่าง
นะมีแบบ
มีมีของตัวเองอยู่
มีหลายๆอย่างรวมๆ
ยา
แล้ว
กันเลยอย่างเงี้ย
บำรุงอาหารเสริม
อืม
ใช่
อะไรพวกนี้เครื่อง
ใช่
ใช่ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งในการเพิ่มรายได้ให้กับ
สำอาง
เพิ่ม
ใช
ร้านของพี่
เพิ่ม
่
เป็นการเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งไหนๆก็มีร้านอยู่แล้วเอา
แล้ว เราก็เพิ่มทางเลือกให้
ถูก
เพิ่มพื้นที่
ผู้บริโภค
ครับอ่ะแล้วคราวนี้
ใช่
ด้วย
แบบที่สามเป็นยังไง
แบบที่สามคือเป็นแบบตัวแทนโดยโดยที่มีหน้าร้าน
ครับ
ใช้ชื่อใช้โลโก้ ใช้เคาน์เตอร์ที่เป็นของของ
คองจู
Kongju Laboratory เลย
อ๋อ
ถามว่า ตัวแทนแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามเนี่ยมันมีข้อจำกัดเงื่อนไขอะไรที่แตกต่างกันออกไป ก็ต้องชี้แจงตรงๆ
ครับ
บอกตรงๆ ตรงนี้เลยว่า ในการที่เป็นตัวแทนแล้วนำแบรนด์นำโลโก้เราออกไปเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรมี
ลิขสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับมันมีมันมีสิทธิพิเศษที่
อ๋
ใช่
มากกว่าตัวแทนประเภทที่หนึ่งประเภทที่
อ
อันนั้น
ก็
สอง
หมายความว่าถ้าเกิดเราเป็นแบบ
คือได้สิทธิ์
แบบที่สามแบบผู้แทนจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะมีอะไรที่มากกว่าใช่ไหม
ใช่มีมากกว่า
อ
มีมากกว่ามีการดูแลเอ่อแล้วก็ได้ราคาที่พิเศษกว่า
ืม
แล้วคราวนี้เนี่ยการตกแต่งเป็นยังไงอ่ะ
การตกแต่งต้องบอกเลยนะครับว่าเรามีทีมงานมืออาชีพที่ช่วยในการออกแบบบูธออกแบบเคาน์เตอร์
ครับ
คือผมบอกกันเลยว่าคนที่ออกแบบบูธให้เราเนี่ยเป็นระดับพระกาฬในประเทศไทย
ค่ะ
จริงเหรอ
อืม
ใช่บูธที่เราออกมาเนี่ย
โอ้ไฮโซ
คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่บูธกะโหลกกะลาไก่กาอาราเล่มันเป็นบูธที่มองเห็นแล้วสามารถบอกโอ้โหแบรนด์
น่าสงสารอาราเล่เนาะ
<laughs> ของการไก่ของสันกานะ
สงสารไก่กาไก่กาโดนตลอดอาราเล่ต่างหากสองรอบแล้วไก่กาอาราเล่อ่ะแล้วคราวนี้เนี่ย
เออโดนตลอดตอนนี้โดนมาหลายรอบแล้วนะ นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือบูธของเราเนี่ยปกติเห็นบูธแบรนด์อื่นเวลาจอยธุรกิจแบรนด์อื่นเขามีบูธสำเร็จรูป
คือการ อืม
อือหือ
ใช่
พื้นที่ใหญ่เล็กไม่สนแหละ คือมีแบบเนี้ยต้องแบบนี้แต่ของเรา flexible
แล้วแล้วเนี่ยแล้วอันนี้ fix ไหมเนี่ย flexible เหรอ
flexible ครับ เราไม่ fix แต่เรา flexible
ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าผมแบบไปได้ corner เล็กๆไปได้มุมเล็กๆมาสี่ตารางเมตรเนี้ยปรับเปลี่ยนได้ตามสบายเลย
ได้ไม่มีปัญหาครับ ปรับเปลี่ยนได้เราก็มานั่งคุยกัน แล้วมัณฑนากรของเราเนี่ยดีไซเนอร์ก็จะออกแบบให้ตรงกับพื้นที่
อันนี้ดีมากเลยนะพี่หนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมาเจอธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะนี่ผมแชร์ให้ฟังคือแบบ
อะไรจ๊ะ
ผมก็แบบอยากไปเป็นตัวแทนของเขาอะแหละแต่คราวเนี้ยเขาบอกเลยนะบอกว่าสเปคเขาบอกมาเลยบอกถ้าเกิดคุณ
อืม
ต้องเป็นแบบนี้
ต้องการเป็น
อ๋อก็คือต้อง
ตัวแทนของเราคุณต้องได้
อืม
ตามเขา
พื้นที่
ใช่พื้นที่
ไม่ต่ำกว่ากี่ตารางเมตรไม่
ต้องตามเข
ใช่
ต่ำกว่าเท่าไหร่เลย
า
กว่าจะหาได้พื้นที่
ยังไง กว่าจะหาได้ลำบากลำบากมาก
ที่ที่มันตรงกับไซส์ที่เขาระบุใช่ไหม
ลำบากมากใช่ผมแบบวิ่งไม่รู้กี่ห้างสุดท้ายไม่ได้ก็ต้องเจ็บ
นี่ไงครับผมถึงบอกนี่คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะจอยอยากจะร่วมมาเราเปิดรับแค่สามสิบแต่ตอนนี้ล้นแล้ว
อืม
ล้นแล้ว
ค่ะ
คือถ้าจะไม่รับก็ยังไงอยู่เนาะ
ก็ยังรับ
ครับ
ก็ยังยังเปิดรับเรื่อยๆนะครับ
ก็ถือว่ายังรับอยู่ นะ
แล้วก็ไม่เพียงแค่สามรูปแบบที่ได้บอกไปแล้วนะครับ มีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเปิดสมมติว่าก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับสนใจอยู่ที่ต่างจังหวัดไม่ไม่ไม่ยังไม่ระบุชื่อแล้วกันเนาะติดต่อ
ค่ะ
ครับ
มาบอกว่าเอ๊ะรู้สึกว่า kiosk มันเล็กไปพี่อยากจะได้แบบร้านใหญ่ๆ
อือหือ
คนเนี้ยเขามองกันไกลนะเพราะว่าแบบเวลาลูกค้าซื้อของเขาไม่อยากซื้อที่แบบ kiosk เล็กๆอยู่แล้วเขา
อืม
อืมคือเขาเห็นแล้วไงเขามองเห็นแล้วว่าธุรกิจตัวนี้มันไปได้แล้วมันไป
แบบอยากเข้าร้านใหญ่ๆ เขา ถูก
อืม
รุ่ง
เพราะถ้าเกิดถามอะถ้าเกิดเทียบเป็นร้านขายยาอย่างเงี้ยอยากไปซื้อแบบมุมเล็กๆเคาน์เตอร์เล็กๆหรืออยากเข้าร้านใหญ่เป็น
เล็กๆแล้วต้องมานั่ง
แล้ว
ใช
เราเราก็อยาก
อีกอย่างที่บอก
่
เข้าร้านใหญ่อยู่แล้ว
เลยนะครับถ้าเปิดบูธระดับเป็นบูธใหญ่ระดับที่สี่เนี่ยที่กำลังจะบอกไว้เนี่ยครับจะได้เป็นตัวแทนแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดเลย
ค่ะ อ
โอ้ไฮโซเลย
ื ม
ผูกขาดเลย
ผูกขาดเลยแล้วส่วนลดจะเยอะกว่าด้วย
ส่วนลดจะเยอะกว่านะครับก็จะมีการช่วยจัดอีวงอีเวนต์อะไรอย่างเงี้
อืม
ครับ
ยครับเข้ามา
อ๋อ
แล้วคราวนี้เนี่ยมี
ร่วมด้วย
brand ambassador ป่ะ
brand ambassador คือต้องบอกก่อนว่าคนที่จะมาเป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราไม่ใช้คนที่ไม่เคยใช้และไม่เคยจับต้องผลิตภัณฑ์ของเรา
อ
ค่ะ
ื
ถ้าเราจะจ้างดารา
ม เราก็จ้างได้
เราก็จ้างได้แต่เรามันไม่ใช่ my way อ่ะไม่ใช่ช่องทางของเรานะครับเราต้องเลือกคนที่ใช้จริงๆซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพี่ป๊อยจิริสาดิ
ค่ะ
ครับ
ษยบุตรนะครับเป็นสาวสังคมนี่แหละ
สาวไฮโซ
คือเห็นแกที่ไหนอะไรที่มีเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามแกจะแว๊บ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 
<laughs>
แกจะโผล่ไปทุกที่
พี่ไปอายุเท่าไหร่ฮะเนี่ย
อุ้ย แกห้ามบอกนะจริงๆแล้วเทปนี้พี่หวังว่าพี่ป๊อยคงไม่ได้ดูนะครับ
<laughs> ใครจะรับผิดชอบล่ะคะน้องเต้
<laughs> ปิดตาด้วย
ไอ้ ตายละ
พี่ป๊อยนี่คนนี้คนเอ๊ะมุมไหนขวาหรือซ้าย คนที่เอามือขึ้นมาเท้าคางเนี่ยครับคนนี้แหละอายุ
<laughs> คนนี้มือเอามือท่านมาเท้าคางเนี่ย
เด็กมากอ่ะ
สี่สิบสามปี
นี่นึกว่าสามสิบนึกว่าสามสิบนะเนี่ย
สี่สิบสาม สี่สิบสามสี่สิบสาม
อืมดูเด็กกว่า
ดูเด็กมากดูเด็ก
<laughs> แล้ว
นี่อย่ามา
มาก
อีกคนหนึ่งนะครับน้องเน่งเน่ง
น้องหนึ่งเน้ง
น้องเน่งธิดาหวังดำรงเวชเป็นทายาทเบนซ์มอเตอร์มอ
อ๋อ
โอ้
หวังดำรงเวทนี้นามสกุลดังนะ
อืม
ไฮโซ
ไฮโซเป็นไฮโซนะ
ก็แต่ว่า เราไม่ได้จ้างอะไรเลยนะ
อืมลองคิดดูสิว่าเราเราได้รับเกียรติจากไฮโซอ่ะมาแบบมาแบบ
ก็คือเป็นเป็นคนที่ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์จริง
ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วติดใจ
ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะเออแล้วติดใจ
อืมแล้วติดใจแล้วต้องการแบบไม่เป็นไรพี่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ไม่ไม่เอาอะไรเลยเพราะพี่ใช้จืริงแล้วพี่รู้สึกประทับใจพี่อยากจะบอกต่อส่งต่อความสุขความสวยถึงคนอื่นคนเรา
อ ม
อันนี้เลิศมาก
ทำบุญด้วยความสวย
เกิดมาชาติหน้าก็จะสวยอีก
มันก็จะได้ เออ มันสวยชาตินี้แหละตอนนี้
อ่า
<laughs> เนาะร่วมกันสวย
ค่ะ
อ่ะแล้วคราวนี้เนี่ยในเรื่องของการ
นะครับ
support ทางการตลาดมีอะไรให้บ้างครับ
ทางการตลาดเรามีทีมงานทีมงานที่เก่งมากนะครับเก่งในเรื่องของ
อืม
marketing ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์
ครับ
มีทีมงานน้องๆพิตงพิตตี้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายที่จะช่วยเอ่อออกประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ให้ product เราเป็นที่รู้จักในท้องตลาด
ค่ะ
นั่นนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเหมือนลูกค้าซื้อแบรนด์ Kongju Laboratory หรือ kiosk ของ Kongju แลบไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็มีทั้งคน
เลย
train มีทั้งโปรโมทอะไรให้หมด
ใช่
บริษัททำให้หมด
ทุกอย่าง
คือคือเวลาเอ่อลูกค้ามาจอยจอยธุรกิจกับเราอะนะครับ
เลย
เรามีทั้งโปรแกรม
ค่ะ
training ให้กับพนักงานให้กับตัวเจ้าของธุรกิจ
อืม
อ๋อ
เองนะครับมีทีมงานที่ช่วย support ในเรื่องของการตลาดนะครับ
ค่ะ
marketing ตลาดต่างๆ จัดอีเวนต์ จัดโปรโมชั่นต่างๆ ประจำเดือน
อันเนี้ยน่าสนใจมากนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าการที่จะมีแบรนด์เครื่องสำอางได้หนึ่งแบรนด์เนี่ยคุณจะต้องใช้เงินลงไปเยอะ
โอ้ลงทุน
ใช
มากใน
มากแต่นี่เหมือน่เป็นเหมือนของตัวเองเลย
ในไม่ใช่ไม่ใช่ในตัวสินค้าเยอะนะแต่ต้องลงไปในเรื่องของการตลาดเยอะมาก
อือหือ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของการโฆษณาการทำ พี อาร์ประชาสัมพันธ์ต่างๆพวกเนี้ยจ่ายเงินเยอะมากเพื่อแบบทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จัก
ใช่ ใช่ แล้วช่องทางในการโปรโมทของเราตอนเนี้ยโอ้เรามีเยอะแยะมากมายเลย
มีอะไรบ้างครับตอนนี้
มีหลักๆเลยแรกเลยเรามีเว็บไซต์ มี Facebook นะครับ
ครับ
ที่จะช่วยในการประชาสัมพันธ์ต่างๆอะนะครับ
ก็มีรายการด้วย
ใช่เรามีรายการที่เนี่ยช่องเนี้ย Asian Beauty นะครับแล้วก็อาจจะมีรายการอื่นๆตามมานะครับ
ครับ
ค่ะ
มีหนังสือ magazine
อืม magazine มีอะไรบ้างครับตอนนี้
เรามีเอ่อตอนนี้หลักๆอะนะครับเราเราใช้
ครับ
Lemonade
เลมอนเนด
Lemonade แล้วก็หนังสือผู้หญิง
ผู้หญิง
นะครับ ซึ่งหนังสือ magazine สองเล่มเนี้ยเป็นหนังเป็น magazine อันดับ top ต้นๆของประเทศเลยอย่าง Lemonade เป็นหนังสือในกลุ่มของวัยรุ่น
เจอดูเหมือนวัยรุ่นเนาะชื่อมันก็บอกเปรี้ยวเลมอนเนดเปรี้ยว
วัยรุ่นวัยรุ่นใช่ยอดขายยอดขายสูง
ค่ะ
ๆยอดขายสูง
ไม่แน่ว่าใจว่าอันดับเท่าไหร่นะอันนั้น
อ่า
ครับ
แต่แต่ที่แน่ๆคือเป็นหนังสือที่มีมีศักยภาพและและเหมาะสมกับ
การโปรโมท
กับธุรกิจของเรา
ธุรกิจ
แต่เท่าที่ผมรู้เหมือนเขาแบบเขาแบบขายดีในทางเซเว่นอีเลฟเว่นนะเล
อืมใช่
ค่ะ
มเลมอนเนดนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็ไม่เพียงแค่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรายังมี co-brand มาร่วมจอยกับเราอีกมากมาย
นั่นก็ทำให้
ค่ะ
นะครับ
เหมือนแบบทุกการขายสินค้าของคุณในร้านของคุณเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น
ใช่มีความหลากหลายมีความวาไรตี้ไม่ว่าจะเป็นวากามูราสกินะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิวปิดนะครับ
เสียดาย ครับ
รวมถึงนาวนะครับก็มาจอยแบรนด์กับเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นสินค้าเรามีความวาไรตี้และหลากหลายมากนะครับ
เสียดายมากวันนี้วันนี้เวลาหมดแล้วนี่ยังคุยคุยเรื่องเกี่ยวกับ
เวลาก็ใกล้จะหมด ขอฝากขอฝากอีกนิดนึงนะครับ
ธุรกิจยังไม่หมด
ตอนก่อนจะปิดเบรกอย่าลืมงานนะครับ งานเอ่อมหกรรมชี้ช่องรวยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่
เดอะมอลล์บางกะปิ
เซ็นเดอะมอลล์บางกะปินะครับเอ็ม
เดอะมอลล์บางกะปิ เอ็มซีซี
ซี ซี Hall นะครับ
Hall ชั้นสี่
ชั้นสี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับ
ครับ
ถึงวันที่ หนึ่ง เดือนหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็อีกงานหนึ่งงาน Health and Cuisine Health Cuisine and Beauty นะครับเดือนหน้าตั้งแต่วันที่
อืม
สี่ ถึงวันที่ แปด นะครับ ที่ไหนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
สิริกิติ์
อย่าลืมไปพบกัน
ค่ะ
จัดเต็มนะครับ พี่ป้อยน้องเหน่งเน้งแล้วก็ทีมงานอีกมากมายนะ
เจอกัน
เจอกันที่งานนะครับ
โอเคครับผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่ฮ่องเต้หรือคุณปวีกรมากครับสำหรับนะครับผู้ที่สนใจธุรกิจของ Kongju Laboratory นะครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้ารายการทางพี่ฮ่องเต้เขาก็ซิบไว้นะครับบอกว่าถ้าใครที่สนใจนะครับ โทรมาแล้วบอกว่ามาจากรายการ Asian Beauty นะครับ จะได้รับสิทธิพิเศษเลยนะครับสำหรับรายการนี้รายการเดียวนะครับ รีบติดต่อกันเข้ามา เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะครับ แล้วกลับมาพบกันในช่วงต่อไปคือช่วงของ Asian Design ครับ แล้วพบกับน้องวีต้าครับ
สักครู่ค่ะ
Asian Beauty.
사랑해요.